อย่าทำวันนี้เราจะพาไปดูความวุ่นวายที่ถนนเพชรเกษมช่วงหน้าตลาดบางแคใครที่ผ่านไปผ่านมาแถวนี้มักจะต้องเจอกับปัญหารถติดอยู่เป็นประจำโดยเฉพาะช่วงเวลาเร่งด่วนเพราะรถที่มีจำนวนมากถนนถูกบีบให้แคบลงจากการก่อสร้างแถมยังมีผู้ซื้อบางรายที่ชอบมักง่ายเอาตัวเองสะดวกเข้าว่าจอดรถซื้อของจ่ายตลาดกันริมถนนโดยไม่สนใจเลยว่ารถที่ตามมาจะไปได้หรือไม่ ก็รู้ทั้งรู้ว่าถนนบริเวณนี้ถูกบีบให้แคบลงก็ยังจอดกันหน้าตาเฉยเหล่าบรรดานักช็อปจ่ายกับข้าวแต่ละท่านจอดรถสั่งของกันใช้เวลานานพอสมควรทำให้เสียช่องทางจราจรไปหนึ่งช่องทางเรียกว่าเป็นการจ่ายตลาดแบบไม่ต้องลงจากรถพฤติกรรมแบบนี้เป็นมานานแล้วแก้ไม่หายกันสักทีทั้งที่มีป้ายเตือนของเจ้าหน้าที่ตำรวจตามมาตรการแก้ไขปัญหาจราจรของกองบัญชาการตำรวจนครบาลที่ติดให้เห็นชัดเจนสักขนาดนี้นี่ขนาดป้ายรถเมล์ยังจอดกันหน้าตาเฉยดูเหมือนว่ามาตรการจะไม่ค่อยได้ผลสักเท่าไหร่เพราะว่าไม่เห็นมีใครสนใจไม่กลัวเกรงกฎหมายกันเอาเสียเลยเขียนเสือตัวออกเบ้อเร่อแต่วัวชักไม่กลัวแฮะใช่ว่าจะมีแต่รถยนต์นะครับที่สร้างปัญหายังมีรถเข็นผักอีกเล่นเข็นจอดกันบนพื้นถนนแบบว่าไม่ต้องกลัวใบสั่งทั้งคนซื้อทั้งคนขายไม่รู้ว่าใครมักง่ายกว่ากันส่วนคนที่ต้องรับกรรมคงไม่พ้นผู้ใช้รถอย่างเราๆท่านๆนี่ไงล่ะครับที่จะต้องเจอปัญหารถติดที่เกิดจากความเห็นแก่ตัวเพียงไม่กี่คนเคารพกฎรักระเบียบมีวินัยประเทศไทยเจริญท่านสามารถร้องเรียนผู้ทำผิดได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0918062404 หรือที่อีเมลอย่าทำ tnn24@gmail.com และที่ Facebook/ อย่าทำ TNN24
เห็นแบบนี้แล้ว